ลุง ทันว่าหน่อยสิไปใส่น้อนี่หึ
ตอนนี้ถามของอันตอนฉันไปจูด สบายดีป้าลุงทายทายสบายดียามแรงเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนพี่พี่ทั้งพี่ทั้งพี่ทั้งพี่อ่ะสบายดีโอ้มือนี้เป็นหนุ่มมายองเด้อป้าลุง พอน้องดีดบ่มีแขวป้าลุงเอ้ย แขวแล้วก็มีอยู่เหลือบ่หลายเหลี่ยมสองสามเหลี่ยมก็เลยอั่นซื้อหวานมาฝากเล่าพี่น้อง ถุงหนึ่ง
เรามาแล้วบ่คือว่าเราขืนบัดหน่อย
มาแล้วลืมยังทันมา
ถ้าเราเห็นแล้วมาสับเลย
เอ้ยมาแล้วอัดทัวทางเหนือเด้อไปลูกไปเบิ่งเถอะเราไปมาทางอื่น
แม่ยาก็ยัง เฮ็ดเตาผี
ผมเตามือ
สวัสดีพี่น้อง
บางบางเสานี่เนาะ
ผม
แล้วก็จูดเลย
อยู่
ง่ายพ่อใหญ่ น่ะ พองหลีบ่อยู่ไปลุงเลย ขึ้นห้านค้าไปบ้านน้อยบ่แม่
เออมันน้อยพุ่นนะ
เออก็เดียวว่าเรามาเลยอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
เขาถามเรา เขาถามเราปั๊มน้อยเรา
เตาผี
ให้อยากลูกหลานอยากเรียนน้ำก้นบ่
อืมน้ำอยากไปน้ำ
ให้ก็อยากไปน้ำก้นนะชามีเลย
เออ ไปไปนะ
อยากไปน้ำก้นแล้วสิ พากันไปบ่ใครอยากไปเหนื่อยนะชาบ่
เนย
เหนื่อย ไปแล้วไปขายวะ
บ่ไปเลยบ่คน
<laughs> นะชาบ่ได้อยากไปบ่
ผมไปพอได้ดัง พอได้ดังทมอีกเทื่อนึงก็เกือบเบิดเลยเนาะ
เตา
คนรอก่อน
ถึงฝาก็ได้
ไปถึงเมื่อ
แล้วบ่อยู่ คนไปเถอะที่เนาะ
นางงามๆเด้อนางเอกน้อย อ๋อนี่แหละ ไปตลาดก็พอเลย กินพี่น้องเอ้ย แถวบ้านเฮาบ่มีขายเลยนม นม นมมัน
เขามีหลอด
ดัดมิวบ่ อ๋อ เมจิ นมเมจิกำลังย่างกุ้งบ่รู้เอ้ยมื้อนี้กินง่ายๆซะก่อนเด้อ เมื่อยจากการเดินทางแน่
เฮ็ด
เพื่อสิมาฮอดเฮือนจน
มันป้าป้าป้าใครกี่สอด
สี่โมงครึ่ง
ไฟสีช็อต
เกือบห้าโมง
มันสีมันไม่ใส่ไฟนี่นะ
อันนี้ต้มมะกะโพด
น้ำนมนี่
เพื่อเบิ่งนางจบเพื่อสิได้กินเพื่อมันสิสุก ย่างกุ้งครึ่งกิโล ซื้อมาโล โลหนึ่ง
บอกลูกไปอย่าอย่าอย่าดึงโว้ย
เขาคือบ่ให้หลอดมาบ่มีหลอดบ่นะท่ะอันแล้ว คือว่าซื้อ โอ้คือว่าแล้วมันบ่มีหลอดนม แต่ว่ามันมีอยู่แล้วเขาให้นั่น แต่ว่าได้หลอดลืมเบิ่งนะคักๆนะ
มันก็ต้องมีไหอยู่ในเนี่ยเอากินในนั้น
ในในนั้นบ่มีบ่ แซ่บบ่ ไม่เท่ากินแล้วเนาะ กินมาละขวด
ถามเลยถาม ถาม
โอ้ เราเห็นยัง
เฮ็ดแจ่วนะ
ตำแจ่วปะลุง
สบายดีพี่น้อง
น้องเนยผู้เผากุ้งผู้ เอากระป้อนลูกเขาฮากะยา
เฮ็ดแจ่วแจ่ว
ป้อนลูกเขาฮากะยาเนย ป้อนเขาลูก เจ้าซะสามรสตัว
จากที่ออกรถจังแหละ
เปรี้ยวหวานเค็ม
ทำเอง
ใส่รสดีน้ำใส่รสดีน้ำ
จากรถแล้ว
คันมันเบิดตัวในใส่นะก็ อยู่ในซองในถุงก็ยังยังอยู่
อิหยัง
หมายถึงรสดีว่ะคันมันเบิดในกระปุกนะ อืมแต่แสบนะเนย เฮ้ยยังเกาะเมื่อกี้เนี่ยเห็ดไหมดู โอ้ย <laughs> เสียงเขียดจะหน้าห้องซะนั่นเลย แอบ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 อยู่ ฝนก็คือสิลายมืออีดอกเดี๋ยวว่าตกสวงหอเขาอีก แต่ว่าแหลกแน่นอนอยู่ได้แต่ละปีดอก ซาแต่เก่า หลังคาเฮากับมุงแล้วแล้วลุง แล้ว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  กับบุกเดียวนั่นแหละเพิ่นน่ะกินบ่ทันเบิด <laughs> เบิ่งมันสิบาดปากเบิ่งแมวออกให้ซะ ตัวนี้ ถือไว้ถือจับ
พัฒนาจ้า
น้ำพอนบ่เพลงมามาห้ามแล้วพอนบ่
พัฒนา
อ่ะถือเอา
อะไรมีพัฒนาสาม
ค่อยๆมันจะเฮีย อืมแซ่บอยู่ อยากกินอะไร เสือกะเสือระยองใหญ่โพด <laughs> เอื่อยฮะเอามาใส่ ให้ ขอบคุณป้าแพนเด้อ ฝากเสือมาให้เลย สองสาวแล้วก็มาห้ามน้อย พอได้ใส่
สาวสาวทำหน่อย
น้องน้อยน้องอาชา
สบายดีป่าลุงทักทายสบายดีเบิร์ดสู่ทุกคนช่องสาวน้ำ บ้านนาเด้อจ้าป่าลุง
ตั้ง เอาตั้งงัดไว้บนตู้เย็นนะโอ้ยแต่ตุนเนาะ
ยืนบนนี้
ไปไปเบิ่งกันนะก่อนเบิ่งวิธีการทำก่อน
ก็เปิดเปิดใจหวาน เจาะ
เฮ้ยทำน้อยแล้วมันหมัก
นี่ไงมันถอดมาเลยปอกทำไม
เอา เขากิน อืม
น้ำเย็นบ่บ่ได้มาซ้ำ
แล้วขึ้นมาได้พอดาวขึ้นมา
เขาลด
ยูทูบปะ
เออพยายามไปกินเด้อ
เออ ไอ้หาตำหัวเฮา
กูตำหัวมึงกูขอโทษมึง กูไปเห็น
เพื่อนพูดเรามา
จะเล่นนะ สวัสดีพี่น้อง
อ่ะพอลงอีกแน่พอดาว
ก็ไม่เป็นไร
แซ่บๆน้ำกันเด้อปลาลุง
กินจะได้ เบิ้
อ่าทุกคน
เด้อ
กินกุ้งมันก่อน
มื้อนี้กินกุ้งกินหวานมื้อนี้ ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อน
สบายดีป่าลุง
จ้า
ยังอีกเนาะเธอก็จะเขายังจะบ้าน
มากิน โอ้ท่านว่ากับอัน นัชชานี่ใส่เสื้อสีเดียวกันบ่แบบเดียวกันอีกเนาะ
กินมะพร้าว
อ๋อคือกันลูกคือกัน
ค่อยรอบ่
เออใส่เสื้อคนหล่อโลด
นักชาไปไหนเลย
หาข้าหากินน้ำจากน้ำเย็นเลยค่ะ
หาใช่ไหมเลยนักชา
กินข้าวแล้วนะ
กับกุ้งนะปลุงผูน้องเลย
สบายดีเด้อพี่น้องโอ้
หาใช่ไหมเนี่ยกระตุกนะ
ลายหูลายตาเด้
กระตุกอยู่พูกระตุกนะบล็อกนะหนีไปแน่ มันเขาบอกกินบ่ดอก
เขากับ กุ้งมาเนี่ย
บิวเพียกระตุกขึ้นมาเร็วๆหน่อย
กระตุกเขาได้นะ
ยอมมาเบิดซัสอะ
ตุกอยู่บล็อกคุณ
บิวจะกระตุกขึ้นมา
ยันไปอีกเนาะ
น่ากระตุกแล้วก่อนบล็อกนะ
เขาว่าเขาเมื่อบ่
กัน
อยู่มายังอีกเลย
ไปทั่วรถ
ให้วิวจะกระตุกมาไปหิวมายังน้องเห็นนะ เห็นเราเด้อห้ามเด้อนะเขาหิวกับน้ำเย็นมันเลยนะ
ผู้หิวป่ะผู้ เชื่อเงินนาแจ้นั่งใน อยากไปรับกิโล
ก็ขุนมาเลย
ผมว่า
อะไรอยากเบิกน้ำครับมันจะมาใกล้แบบ
ไม่เขาไปนั่งกระบงนั่งฮะ อย่าไปบัง
เบิ้งมือนะ สบายดีป่าลุง
นางไพ่วิจามา
สูก็สูก็ยังน้อยสูก็
ไม่ได้สู่เลย
เดี๋ยวเบ็ดกบพี่น้องเว้ยที่ได้ไม่ได้
เอา
น้ำมันมือ
นั่นบ่
น้ำขอนมาข้างนึง
น้ำลายเนาะ
เล่มกินหมดเด้อหัวมันน่ะแซ่บกันมีมัน
กินแบบปลาดาวเลยครับวันนี้
นี่มันเผามันเผากัดอยู่เลย
อืมเอากินหมด
ยังว่าแต่เล็มๆมันจะมันปักคอ
แล้วแต่อันเนี่ย มันแพงครับ
กินหมด
มันหนวดได้จะกินหอหนวดนะผม
อืม มันอยากกินกระแสเนาะ เนื้อเขา
กิน
มันอะไรว่ามันมีประโยชน์เถอะ มันกุ้ง
มันบ่มันมันปูเขาว่า
อืม
จะเลี้ยงในทะเลไปจัง
บ่
กุ้งบ่อนี่แหละในน้องแหละเป็นน้อง ปล่อยน้องก็ยังใหญ่ได้กุ้งนะ
เอาบริชิมก่อนนะ
ไม่กินไปจังเนาะ
อืม
เจอหน้ามันยำแรง
แล้วคือบอกกินข้าวมันเลย อืมอืมอืม
อืมยืนสุดไป
อืมอืม
เที่ยวจะเห็นหุ่น
เต้เชิญ
นี่ก็เห็นเบิ่งเบิ่ง ขี่มันยังหมดถิ่มได้ ไม่ได้ครับ กินไปสักก้อนมือนอนรับ
แล้วก็ไปกินกันนอนพันไปแล้ว
หิวเขาแล้วบอก
พารามคำไอก็มาเลย
ตัวนี้ก็มา หาก็มาคนก็กิน
ทั้งนี้ก็นอน
อืม เอาไปสวดไปสวดลงไปเสือเปียกไว้
แต่บ่หามือค่ะ มาก่อนนะ กุ้งมาให้มันกินอยู่
อ๋อ
มันกุ้งเลย
ทางลงไงจี้ ให้พากินยืนน่ะ ทางลง
เป็นทหารบ่
เราจะไปสูรบ
หัวของใครมัน หืม
ทาง
ที่ไม่ยังหัวเนาะ กินละสลัดได้เนี่ย กินละเบอร์เก่งเลยหนึ่งหนึ่งเป็นสองเหรอ
อืมอืม
โอ้ยจัดอืม
วันนี้เขาบอกใส่โย่ในโทรทัศน์ว่าใส่โย่อะ
เราจบมือคนแล้ว
เขิน
ตาเขาเป็นยังไง
ฮะ ตาไผ่ อืม นั่งเอกนี่คือมันอยู่ไผ่แท้
คือเบิ่งว่าหมอไปเบิ่งซองอยู่แล้ว ยังว่ามัว ซองก็ออกเลยหัวได้บ่ได้ไปอันนั้นเลย
ไปลุงใช่
เอ็งเป็นสองกับสองนั่น
เออสวัสดีปลุงบ่ล่ะ สวัสดีครับเบ้าเบ้าน้ำเด้อสวัสดีครับเบ้าน้ำ ครับ
ใหญ่มากเลยค่ะจำพอเลย
อืม
สบายดีพี่น้องไว้เด้อ
อืม
ไปประมาณสามเอื้อนสบายดีป่าลุง
อืม กันเถาไปเลยสบายดีเฮ้ยเซียวบ่
ว่าบ่
ประมาณนั้นบ่
แล้วเห็นเนยบอกว่าจะกัดนะ
ปลามันจะกรอบเนาะ
สบายดีลูกหลานบ่ คันถามว่างอกสบายดีลูกหลานหรือบ่ สบายดีเฮ้ยเสี่ยวนะ
มันกุ้งวะอืมเขาออกอ่ะ เขาบอกกุ้งไปไปบอกไปบอกห้องไหนวะ
ไม่สอง
นี่ค่ะเคยหายลมจักเนาะ บอกให้ไหม ไปหรอ
ไม่ปอกหายป่ะ ไปฮะ บอกมีแต่กินเบิดเบิดอะไรแล้วบ่ได้ปอกแล้ว
ถ้ากินเบิด
โดยโดยโดย
ถ้ากินเบิดเบิดจริง
กุ้งกับตัวใหญ่เลย มาอย่างจะแซ่บ
อืมจะไปจุ่มน้ำหวานเนี่ย
มันเผาอีกแล้ว
อ่า
จะไปจุ่มแล้วได้มันบ่แม่นแนว
กุ้งจุ่มน้ำหวานเอาอีกแล้วเด้อ
มันกินข้างข้างคอคนนะฮะ
ฮะ เอาเนี่ยเดี๋ยวนั่งลงนั่งลง
นั่งไอไปอาบน้ำอีกแล้ว
จับอ่ะ
มันเหาะด้วย
ขอบคุณครับ
นั่งไงฟันแน่
กุ้งสดเป็นโต๊ะละห้าบาทพ่อซื้อเลย โต๊ะละเจ็ดบาท เอาเอา
เราทำใหม่เดิมเก่าน่ะ
ตัว เจ็ดแปดบาทเพิ่มไม่เป็นไร
เอาแบบพันในบนต้นเลยเอ้าคือไม่พันกว่าเราอ่ะ
อันนี้ใช่ มาจิกนะ
อืมต้นยังวะ เป็นกบไปเลย
เราบ่
ข้าว
ฟังไหน
นั่นเดินยังเก่าครับ
พันได้ได้พันบนต้นได้ได้
เอาพันจะว่าต้นไหนได้ เอาผ้าให้ผักพัน
ก็ก็
ที่หมกลาย
เห็นเสื้อขาวๆผมเห็น
เอาเหรอ
ก็ข้าวกับโคติดกันในปลายชาติ
เอากินอย่าบังหมู
เขา
ก็กินมาได้กินอย่างนี้
ทางเขาเขาพวกนี้
มาเฮ้ย
ห้องซะอีกเดินเจ้านี่ดิ
มันก็เป็นหวานเลยกินธรรมดาหรอก อ๋อหายใช่ว่าหน่อยเรียกครับ
น่าไปยังไงบ่
นี่นะ
เด็กต้องเอ้ยน้อยอันนี้แม่ก็ฮะ
พอไหว
กินยังไง
นายปอกกุ้งมาเป็น
กินตัวไหน
ประกอบเลย
ไม่ไม่ กินตัวนี้ กินหวานบ่ กินแล้วกัน
ทำไอเป็นสาวบ้านนอกคันคิดอย่าหลอกอย่ามาเด้อพี่
โอเคกินสีชมพูอย่างนี้
โอ้ยตู้เย็นนั่นมันกระจายแล้วเนาะ
อืม
ไพ่และเปลือก
อืม
มันเป็นแบบนี้บ่รอดแล้ว
มันข้ายังกันยังออกสิ
ข้าหมากไหมข้าหมากไหม
มันบริค่าหมักใหม่ได้
ข้าหมากไหมแล้ว
อืมจัดเขา
ลองเบิ้ง คนเอาไว้เบิดแล้วปิดใบมึงดู
โอ้และตอนนี้นะมันข้าหมากไหมมันอัดโบแจ๊บ
อืม
นิ้วกับหัวพุ่ง
สวัสดีพี่น้อง
อ๋อ
ขอให้น้องนั่นเนี่ย
อืม พอแล้วพอแล้วทำบ้านนะ แต่มาอืม
โอ้ย มีค่านี้เรื่องทองมาเป็นอาปก
ท่ายัง
อ่ะไปกินมันก็ได้อยู่
ค่ายัง
ผูกค่าลิ้นหลุมมันผูก
โอ้รีบถึงมันขำ
เออ
อืม
เอากันปึกเนาะ
อืม
ขำ
จับกับบ่ยู่บ่เบิ่งยู่เบิ่งก็บ่จับ
มา อืมพักเอาใส่ไว้ในพักนี่บ่ทันเน่าบ่ได้เนี่ย ก่อนกำลังกระแตะ
บอกมันคือสิมาเป็นเอามือหนึ่งมือเดียวแต่เก่ามันก็อัดได้
มันตัวไหน
เนาะ
กุ้งเปล่า
อืมติดยังไม่อยู่นี่
ใส่ด้วยผัก
นี่มันค่าที่มันยังได้อยู่ได้
เอามีดไปด้วยเอาปาดเชือก
ไป
นี่
ไปเลย
พี่ตัดน้ำมันบ่มีบ่
มันคือบเริ่มกิน เล่นกินเหมือนกัน
ไปเลยบางยางเด้อวันนี้เด้อ
โอ้ถึงมึงจักผักบัดนี้เนาะ
คือบกินสนี
มึงจักเพื่อนผักบัดนี้
เอาลูกอ่ะ
ง่ายเธอกูจะขาดแต่คะแนนนี่เนาะ
ทำแพงเจอไหมสาวเด้อ
เลิกเลิกอยู่ อุ้ยโตกูโตกระล่างมันคือไผผิดเนาะ
ไปกันเถอะ เฮ้ยมาใคร คุณชายคนเดียว ที่ดื้อก็หมู
โอ้มันน่าจะลงได้วะมันตกลงมาบ่
ในหมู่บ้าน พบกันใหม่คลิปหน้าปะลุงสบายดีเด้อ